ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
เดี๋ยวเราไปดูเกาะกระแสทางด้านคริปโตกับคุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมินะคะ สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่มอนและคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาต
กระแสคริปโต
ครับขออนุญาตสรุปภาวะตลาดคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับวันนี้เราไปกันอย่างรวดเร็วนะครับราคาปัจจุบันของ Bitcoin นะครับก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็มีการปรับตัวลดลงมา สองเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อวานนะครับแต่ว่า Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐปรับลดลงมา สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน Binance Coin สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับก็ปรับลดลงมา สามเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี ศูนย์จุดเจ็ดหก ดอลลาร์สหรัฐครับเป็นการปรับตัวลดลงมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Terra ครับตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็บวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ย Terra ก็แพ้กับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี สามารถชิงอันดับขึ้นมาแซงหน้า Terra ได้เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตามมาด้วยตลาดไทยนะครับตลาดไทยเช้านี้ most active เป็นกาล่าครับกาล่าตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดบาทจุดยี่สิบเก้า สตางค์ครับก็มีการปรับตัวลดลงมา หกเปอร์เซ็นต์ Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทครับ ยู เอส ดี ที ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ย ยู เอส ดี ที อยู่ที่ สามสิบสามบาทจุดหกสิบหก สตางค์นะครับผมค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับเหรียญดอลลาร์ตัวนี้นะฮะก็ต้องดูนะครับว่ารอบนี้เนี่ยจะสามารถขึ้นไปแตะ สามสิบสี่ บาทได้หรือไม่นะครับตามมาด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสามร้อย บาทนะครับผมแล้วก็เหรียญเนี่ยลดลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ ครับเหรียญเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทจุดแปดสิบเอ็ด สตางค์นั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อหาของวันนี้นะครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับชาวรัสเซียเนี่ยกำลังเริ่มหันหน้านะครับผมไปพึ่งแพลตฟอร์มคริปโตของทาง ยู เอ อี หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วนะครับผมซึ่งจุดประสงค์แน่นอนครับว่าเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพทางการเงินของพวกเขานะครับผมแล้วก็มีการเรียกร้องนะครับผมให้แพลตฟอร์มท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีการขายเทขายนะครับคริปโตมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ไปเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับผมชาวรัสเซียบางคนเนี่ยนะครับก็มีความต้องการที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับผมในอาหรับเอมิเรตส์นะเพื่อที่จะแปลงเงินของตัวเองที่ตัวเองถืออยู่นะครับผมเป็นเงิน fiat ด้วยนะแล้วก็มีการเก็บเอาไว้ด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็มี exchange รายหนึ่งนะครับผมก็ได้มีทางการกล่าวนะครับกับทาง Reuters นะครับผมว่ามีโบรกเกอร์สัญชาติสวิสเนี่ยจำนวนมากเลยนะในช่วงสิบวันที่ผ่านมานะมีการขอให้ขายบิตคอยน์เนี่ยออกไปมูลค่ากว่าหลายพันล้านดอลลาร์นะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยกลัวว่าทางการของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอาจจะระดับระงับเงินของพวกเขาด้วยนะครับผมซึ่งมีมูลค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ เกินกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ชาวรัสเซียเนี่ยนะคือทางเขากลัวนะครับว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะมีการระงับเงินของชาวรัสเซียนะครับโบรกเกอร์ ชาวที่มีการถือครองเงินอยู่ในโบรกเกอร์ของสัญชาติสวิสตัวนี้นะซึ่งทางผู้บริหารแพลตฟอร์มที่ออกมากล่าวนะครับก็บอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะบนแพลตฟอร์มเนี่ยมีการทำธุรกรรมที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะถึง ห้าถึงหก ครั้งในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะซึ่งทาง Exchange เนี่ยก็ยังไม่มีการถูกสอบสวนเป็นเรื่องแต่อย่างใดนะครับผมเพราะว่าก็ไม่ได้ถูกได้รับความสนใจมากนักนะครับซึ่ง มีโบรกเกอร์รายหนึ่งนะมีการเข้ามาบอกกับทางผู้บริหารของ Exchange รายนี้นะครับบอกว่าตัวโบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยต้องการที่จะขาย Bitcoin เนี่ยมูลค่าทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บี ที ซี นะซึ่งก็ทำให้ Exchange ก็ถึงกับตกใจเลยนะครับว่าต้องการขายขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งแน่นอนครับว่าก็เป็นการป้องกันนะครับที่จะถูกการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะทางดูไบนะครับผมในสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์นะครับก็ถือว่าดูไบเนี่ยเป็นศูนย์กลางธุรกิจสำหรับชาวอาหรับเลยนะครับผมแล้วก็เป็น สิ่งที่เป็นเป็นประเทศที่ไม่มีการเลือกข้างนะว่าจะเข้าข้างรัสเซียหรือว่าเข้าข้างทางพันธมิตรชาติตะวันตกนะซึ่งทางดูไบเนี่ยก็เปิดรับธุรกิจสำหรับสองทางเลยนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยชาวรัสเซียก็เตรียมที่จะโยกย้ายนะครับผมแล้วก็จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ใน ยู เอ อี ด้วยนะฮะซึ่ง ทางเขาก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าเราได้เห็นชาวรัสเซียในจำนวนมากเลยนะหรือแม้แต่ชาวเบลารุสนะเข้ามาในดูไบและสิ่งที่พวกเขาทำนะครับเดี๋ยวก็ติดตัวมาได้เนี่ยก็คือเป็นคริปโตเคอเรนซีนั่นแหละนะเพื่อที่จะมาเก็บเงินของเขาในประเทศที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ ส่วนทางยูเครนนะฮะคือตอนนี้เนี่ยนะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีดิจิทัลของทางยูเครนเนี่ยคุณไมเคโลฟเนี่ยนะก็เรียกร้องไปทั่วเลยนะจริงๆนะตอนนี้บน Twitter ของเขานะครับแท็กไปเยอะมากเลยนะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการเรียกร้องนะครับกับแพลตฟอร์ม Tether นะ Tether ก็คือแพลตฟอร์มผู้ผลิตเหรียญ ยู เอส ดี ที ที่พวกเรารู้จักกันนะครับที่เป็นเหรียญ Stablecoin นะคือทีนี้นะไมโครโลฟเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ทวิตนะฮะแล้วก็มีการแท็ก Tether แล้วก็เปาโล ออเดโนนะครับผมที่เป็นฝ่าย เทคโนโลยีของบริษัท Tether นะฮะคือไมโครโลฟเนี่ยก็บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยโลกแห่งประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องร่วมมือกันต่อกรกับทางรัสเซียเพื่อที่จะลงโทษผู้บุกรุกอันป่าเถื่อนด้วยบทลงโทษทางเศรษฐกิจนะคือทางไมโครโลฟเนี่ยต้องขอให้ Tether แล้วก็เปาโลเนี่ยนะหยุดธุรกรรมทั้งหมดกับรัสเซียเพื่อสันติภาพนะครับแต่ว่าอ่าก็ทาง Tether แล้วก็เปาโลเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาตอบกลับกับทางไมโครโลฟนะฮะว่าจะทำอย่างไรแต่ก็ไปตอบกับทาง CoinDesk นะครับ CoinDesk ก็เป็นสื่อหนึ่งนะที่เป็นสื่อเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ได้มีการตอบกลับนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Tether เนี่ยกำลังคอยจับตามองตลาดอย่างสม่ำเสมอเลยนะเพื่อมั่นใจว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหว หรือมาตรการใดๆที่เป็นการฝ่าฝืนการคว่ำบาตรจากนานาชาติได้นะฮะซึ่งตอนนี้นะก็เป็นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า Tether เนี่ยก็แค่จับตามองตลาดเท่านั้นนะฮะว่า ต้องไม่มีการฝ่าฝืนการคว่ำบาตรจากนานาชาติเท่านั้นเองนะฮะซึ่ง สอง Exchange ยักษ์ใหญ่นะครับอย่าง CoinDesk ก็ Kraken นะฮะก็มีท่าทีนะครับที่ปฏิเสธการร้องขอให้การยุติในบริการรัสเซียไปก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ว่าก็สัญญานะฮะว่าจะไม่ให้รัสเซียเนี่ยใช้ประโยชน์เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรนั่นเองนะครับซึ่งตรงกันข้ามอย่าง Circle นะ Circle เนี่ยก็เป็นบริษัทผู้ผลิตเหรียญ ยู เอส ดี ซี เป็น Stablecoin อีกเหรียญนึงนะก็ประกาศชัดเจนไปแล้วนะครับว่าจะยุติการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับเงิน fiat หรือสกุลเงินทั่วไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับเพื่อที่จะปฏิบัติตามมาตรการตอบโต้เหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครนนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ ตู้ เอ ที เอ็ม Bitcoin เนี่ยนะครับในอังกฤษเนี่ยนะครับก็มีตั้งเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ล่าสุดนี่นะครับทางการอังกฤษก็ออกมาประกาศแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับผมก็เป็นการประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโดย Financial Conduct Authority นะครับผมหรือ เอฟ ซี เอ นะครับผมเป็นหน่วยงานการดูแลการเงินของประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการออกมาประกาศย้ำนะครับว่าตู้ เอ ที เอ็ม Cryptocurrency ที่ติดตั้งโดยให้ผู้บริการ Cryptocurrency ในประเทศอังกฤษเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะฮะซึ่งก็มีการเตือนนะครับว่าให้ผู้บริการให้บริการเนี่ยถอนตู้ออกไปให้หมดเลยนะครับผมซึ่งทาง เอฟ ซี เอ นะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าเราได้เตือนผู้ให้บริการ เอ ที เอ็ม คริปโตในสหราชอาณาจักรเนี่ยให้ยุติการให้บริการตู้ทั้งหมดแล้วหากไม่ปฏิบัติตามนะจะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมายเลยนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับทาง เอฟ ซี เอ เนี่ยก็ยังได้เตือนผู้บริโภคนะครับไม่ให้ใช้งานตู้ เอ ที เอ็ม คริปโตที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับผมแล้วก็มีการเตือนนะครับว่าลงทุนในตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ค่อนข้างต้องระมัดระวังนะเพราะคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ยังไม่ได้ถูกลงทะเบียนและนักลงทุนนี่ก็จะต้องยอมรับความเสี่ยงเองด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้นะครับตัวตู้ เอ ที เอ็ม ของคริปโตเนี่ยในประเทศอังกฤษเนี่ยก็ได้เริ่มมีการติดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วนะฮะแล้วก็เป็นที่นิยมในช่วงช่วงหนึ่งเลยนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าหน่วยงานรัฐบาลอังกฤษตอนนี้เนี่ยนะครับไม่สนับสนุนอย่างแน่นอนเลยโดยเฉพาะ Financial Conduct Authority นะครับหรือ เอฟ ซี เอ ของอังกฤษนั่นเองนะครับ ปิดท้ายของวันนี้แล้วกันนะฮะก็เมื่อช่วงวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการจัดงานภูเก็ต Metaverse City เกิดขึ้นนะครับผมก็ตัวแทนของทางรัฐบาลนะฮะก็ได้มีการกล่าวนะครับผมโดยคุณชัยวุฒิธนา ธนาคมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ได้มีการร่วมงานแถลงความร่วมมือในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและ wellness โดยเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับหรือภูเก็ต Metaverse City นะครับก็โดยมีนายวิชัยทองแต่นะครับประธานกรรมการบริษัท Bitkub World Tech จำกัดและ นายจิรายุสทัพศรีโสภานะครับหรือคุณท็อปนั่นเองนะผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Bitkub Capital Group Holdings จำกัดก็ได้มีการต้อนรับนะครับจากตัวแทนจากรัฐบาลนะฮะโดยทางคุณชัยวุฒินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเนี่ยก็ได้มีการระบุนะครับว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือนายกตู่ของเรานะฮะก็มีความสนใจในเทคโนโลยีสมัยใหม่นะที่สามารถเพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจยุคดิจิทัลอย่างบล็อกเชน สำหรับ Metaverse นั้นนะรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนและพร้อมผลักดันสนับสนุนภาคเอกชนเนี่ยร่วมเดินหน้าโดยมั่นใจว่าเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยเนี่ยจะเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และการพัฒนาต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในโลกดิจิทัลด้วยซึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้ไทยก้าวไปอย่างยั่งยืนนะ แล้วก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราทุกคนเนี่ยต้องก้าวล้ำด้วยการใช้เศรษฐกิจรูปแบบใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มรวมถึงโอกาสในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจไปสู่โลกอนาคตซึ่งจังหวัดภูเก็ตเนี่ยถือว่าเป็น destination ในการท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้เพราะที่นี่เนี่ยมีทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคลที่ดีเยี่ยม ซึ่งทางบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาตินะก็ได้มีนโยบายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลนำมาซึ่งโครงการภูเก็ตเมตาเวิร์ส พวกเรานี่ให้ความสนใจและก็ก้าวทันเทคโนโลยีดิจิทัลนะโดยเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นการต่อยอดเศรษฐกิจดิจิทัลได้ดีเยี่ยม กล่าวคือภูเก็ตเมตาเวิร์สเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เป็นเศรษฐกิจดิจิทัลแต่มันพัฒนาไปมากกว่านั้น การเกิดของเมตาเวิร์สเนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือ disrupt นะอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะแล้วก็คุณชัยวุฒินะครับก็กล่าวเสริมนะครับว่าตรงนี้เนี่ยถ้านำมาปรับใช้กับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะการท่องเที่ยวและ wellness เนี่ยจะสร้างรายได้และเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยอย่างมหาศาลเลยโดยแนวทางการทำงานของผมนะพร้อมเปิดรับการพูดคุยกับผู้บริหารทุกภาคส่วนของกระทรวง อยากขอให้เราเนี่ยช่วยกันทำงานเพื่อบ้านเมืองเชื่อมโยงให้เข้ากับความต้องการของประชาชนให้อยู่ดีกินดีมีความสุขโครงการที่ออกมาจะต้องสร้างประโยชน์ให้ประชาชนได้จริงและที่สำคัญนะเราต้องเร็ว ในปัจจุบันเนี่ยโลกเราหมุนไปเร็วมากเทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเช่นกันนั่นหมายถึงประเทศไทยเนี่ยต้องก้าวให้ทันทำให้เกิดให้มีการเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณชัยวุฒินะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยก็ได้กล่าวไว้นะครับผมแล้วก็บอกนะครับว่านายกตู่ของเราเนี่ยก็ได้สั่งการมานะครับเพราะว่าเล็งเห็นถึงเทคโนโลยีนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยนะต้องก้าวทันกับยุคสมัยนะครับโดยเฉพาะบล็อกเชนแล้วก็เมตาเวิร์สนั่นเองนะครับผมซึ่งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยก็ต้องร่วมกันนะครับในการทำงานเพื่อที่ให้ประเทศของเราเนี่ยเดินหน้ากันต่อไปนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
อืม วันหลังอะเอ็ดต้องไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งหน่อยนะ เราใจเราใจ โอเค อ่ะ ก็ลองดูนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะไปได้ขนาดไหนก็ต้องใช้ระยะเวลาแหละนะ บางเรื่องบางราวมันก็ไม่สามารถพูดวันนี้แล้วได้เลยนะคะ
ครับ
อ่ะ แล้วก็เอสเองก็อนาคตเขาถ้าลงเลือกตั้งก็บอกพี่นะ
ใช่ครับ
อืม
<laughs>
พี่จะให้ไปพูดปลุกระดมมวลชนให้
<laughs>
<laughs> มา มาเลือกตั้งเร็ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles>
โอเค อ่ะ ก็ว่ากันนะคะ สำหรับข้อมูลเรื่องราวของกระแสข่าวคราวทางด้านคริปโต แล้วก็กระแสข่าวคราวทางด้านดิจิทัล ประเทศไทยเราก็เรื่องราวของท่องเที่ยวสำคัญนะ ถ้าทำได้ก็สุดยอดนะ ภูเก็ตเองก็เป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวมีตังค์นะฮะ เหมือนกับคนมีตังค์เท่านั้นไปเที่ยวภูเก็ตได้ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
ต้องแบบเศรษฐีได้นะจ่ายค่าเช่าค่าห้องค่ารถค่าอะไรเงี้ยอืม
โดน ค่าแท็กซี่อย่างเงี้ยโอ้ค่าแท็กซี่นี่คือแบบโอ้โหหลายร้อยกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่ค่ะอ่ะก็ขอบคุณแต่เราไปดูตลาดหุ้นไทยกันเลยขอบคุณค่ะเอสค่ะ
ครับ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.